สำนักงานองค์การอนามัยโลกประจำภาคพื้นยุโรปเตือนว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในภูมิภาคนี้อาจเพิ่มขึ้นได้อีกถึง เจ็ดแสน คนในช่วงเวลา สี่ เดือนจากนี้ หากไม่เร่งฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้เร็วกว่าที่เป็นอยู่ สำนักงานองค์การอนามัยโลกประจำภาคพื้นยุโรปออกแถลงการณ์เมื่อวันจันทร์ระบุว่า ตัวเลขผู้เสียชีวิตจาก ห้าสิบสาม ประเทศในภูมิภาคยุโรปมีจำนวนถึงเกือบ สี่พันสองร้อย คนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่าที่รายงานในช่วงปลายเดือนกันยายนถึง สอง เท่าตัว ในปัจจุบันตัวเลขสะสมของผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโคโรนาไวรัสในภูมิภาคนี้อยู่ที่กว่า หนึ่งล้านห้าแสน คนไปแล้ว และข้อมูลจากสถาบัน Institute for Health Metrics and Evaluation ระบุว่าโควิด สิบเก้า กลายเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของการเสียชีวิตในยุโรปและเอเชียกลางแล้วด้วย สำนักงานขององค์การอนามัยโลกแห่งนี้ยังคาดการณ์ด้วยว่าโรงพยาบาลทั้งหลายในพื้นที่ ยี่สิบห้า ประเทศของยุโรปจะตกอยู่ในสภาวะขาดแคลนเตียงผู้ป่วยอย่างมาก รวมทั้งน่าจะมีปัญหาหนักในการจัดการห้องผู้ป่วยฉุกเฉินใน สี่สิบเก้า ประเทศ ตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคมของปีหน้า ขณะที่อ้างสถิติข้อมูลต่างๆที่รวบรวมได้และชี้ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมจะพุ่งสูงถึงกว่า สองล้านสองแสน คนภายในเดือนมีนาคมของปีหน้าเช่นกันครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ นาย ยานสปาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของเยอรมนีเตือนเมื่อวันจันทร์ว่าสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศขณะนี้อาจ
Moderna
หมายถึงว่า
ist ein guter, sicherer und sehr wirksamer
ในช่วงสาม เดือนต่อจากนี้ห
Impfstoff.
รือเมื่อถึงสิ้นฤดู
Manche impfenden Ärzte sagen,
หนาว ทุกคนที่อยู่ในประเทศอาจจะ
BioNTech ist der Mercedes unter den Impfstoffen und Moderna ist der Rolls-Royce.
จัดอยู่ในกลุ่มที่ได้รับ วัคซีนแล้ว ฟื้นตัวจากอาการ
Und ich denke, das macht sehr deutlich,
ป่วยหรือมิฉะนั้นก็ อาจเป็นกลุ่มที่
dass wir eben zwei sehr gute Impfstoffe, M R N A-Impfstoffe, jetzt zur Verfügung haben, sowohl für die Erst- wie die Zweitimpfung, wie auch
ต้องเสียชีวิตลง ได้ โดยรัฐมนตรีสาธารณสุขของเยอรมนีย้ำว่าใครก็ตามที่ไม่ได้รับวัคซีนและไม่มีการป้องกันที่ดีพอจะมีโอกาสติดเชื้อโควิด
für die Auffrischimpfung.
สิบเก้า ได้ทุกคน ขณะนี้รัฐบาลเยอรมนีกำลังพยายามชะลอสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศอยู่ และเมื่อวันจันทร์สถาบันโรคติดเชื้อโรเบิร์ตคอกของประเทศหรือ อาร์ เค ไอ ก็รายงานว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ในเยอรมนีเพิ่มขึ้นอีกกว่า สามหมื่น รายจากในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นถึงราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ด้วย นอกจากนั้นสถาบันโรคติดเชื้อ อาร์ เค ไอ ยังให้ตัวเลขด้วยว่าอัตราการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของเยอรมนีขณะนี้คือราว สามร้อยแปดสิบหก รายต่อประชากร หนึ่งแสน คนครับ